รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ย นี่ข้าเห็นก่อนนะแล้วเองเอาไม่ได้ไง
เฮ้ยข้าซื้อก่อนนี่หว่า
เฮ้ยข้าจองเอาไว้แล้วแล้วเขาไปเอาตังค์เอาไหม
ช่วยไม่ได้เว้ย
เอามาเฮ้ยของข้าเห็นก่อน
ของข้าของข้าของข้าเว้ยของข้าเว้ย
เอามา เอามาเอามา
ข้าซื้อก่อนดีกว่า
เอามาเจ๊เอา
เดี๋ยวเจริญพรโยม เขามีอะไรกันเหรอ
ก็ลุงอ่ำกับลุงอ่านนะสิทะเลาะกันอีกแล้วเจ้าค่ะ
บ้านอยู่ติดกันแท้ๆทะเลาะกันได้ทุกวัน
อ้าวแล้วทำไมพวกโยมไม่ห้าม
เบื่อจะห้ามแล้วล่ะหลวงตา ถ่ายคลิปดีกว่า
เอา
ดูสิ
เสือยอดอาคมห้ามสิ
อย่าตีกันเนี่ย
พอก่อนเถอะหยุดก่อนครับอย่าทะเลาะกันเลยครับ
ใจเย็นลุง
โอ้ยคนบ้านเดียวกันแท้
ใจเย็นนะ
ที่ลงมาก่อน
ได้โอ้
ชาวบ้านนี่ก็แปลก เห็นคนทะเลาะกันเป็นเรื่องสนุกไปได้ ถ่ายคลิปทำไม
น้ำไม่ขายคนไม่มีเรื่องอะ
โอ้โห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 
อะไรเนนทำอะไร
ไม่มีอะไรครับ
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใคร ที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโย
เนน หลวงตานึกไม่ถึงเลย ว่าเนนจะเห็นเรื่องทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก
เนนไม่ได้เห็นเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องสนุกนะครับ เนนแค่อัพเฟซเฉย
ๆฮะอะไรนะ
หลวงตาครับก็คืออัพ status ใน Facebook อะครับหลวงตาครับ คือการอัพแบบนี้เราก็จะบอกให้เขารู้ว่าเรากินข้าวกับอะไรเราไปเที่ยวที่ไหนเราทำอะไรอยู่เราอยู่ที่ไหนคนอื่นก็จะรู้หมดเลยครับ
อ้าวแล้วนี่มันกิจของสงฆ์ไหมเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
หลวงตาขอห้ามเนนนะ
แต่
หลวงตาครับหลวงตา
อะไรมีอะไร
ได้เรื่องแล้วครับลุงสองคนนั้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกันครับแต่หลังๆมาเนี่ยเขาผิดใจกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องครับพออยู่บ่อยๆเขาก็เลยแบบโกรธกันก็เลยทะเลาะกันนะครับบางทีนะครับถึงเลือดตกยางออกเลยครับหลวงตา
ถ้างั้น หลวงตาลองไปคุยเขาดูนะ
หลวงตา
หลวงตานะหลวงตา ไม่ทันสมัยเอาซะเลย โลกเขาไปไหนตอนไหนกันแล้ว โห มีคนไลค์เนตั้ง100 คนแน่ สถิติใหม่ของเนเลยนะเนี่ย โอ้โห
เนนครับ ดีใจอะไรครับเนน
อ้าวพี่นนท์เนดีใจก็เพราะว่ามีคนมาไลค์เนตั้ง100 คนนะครับ
โอ้โห แล้วเนนโพสต์ไปว่าอะไรล่ะ
โพสต์ไปว่าอยากกินข้าวเย็นจัง
น่ารักดีเนาะ
แต่หลวงตาท่าน จะไม่ให้เนเล่น Facebook แล้วนะครับ
ทำไมล่ะครับเนน
หลวงตาท่านบอกว่ามันไม่เหมาะสม
ลุงอาจ ลุงอาจจ๊ะลุงอาจอยู่ไหมจ๊ะลุงอาจ
โยโยมีอะไร แล้วนั่นใครอ่ะ
หลวงตาจ้ะพระธุดงค์จ้ะ
เจริญพรโยม โยมหลวงตาขออนุญาตนะขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม โยมไหนโยมเราบอกหลวงตาสิว่าโยมทะเลาะกันทำไม อย่าโกหกพระนะบาป
คือตอนแรกอะครับกิ่งมะม่วงบ้านในอ่ำมันล้ำมาที่บ้านผม มันมีลูกอะครับผมก็เลยสอยลูกมากินมันก็ว่าผมครับ
หมามันมาขี้หน้าบ้านผมครับหลวงตา
แล้วมันชอบจอดรถขวางหน้าบ้านผมด้วยนะครับ
ที่บ้านมันเสียงดังเอะอะโวยวายผมนอนไม่หลับ
เวลามันทำกับข้าวนะครับผัดพริกผัดกะเพราเนี่ยมันเหม็นไปถึงบ้านผมเลยนะครับหลวงตา แล้วล่าสุดนะครับ เรื่องลอตเตอรี่ ผมเล็งไว้แล้วแต่มันซื้อตัดหน้าผมครับ
เอาละเอาละโยม หลวงตาจะบอกอะไรให้นะ โยมสองคนเนี่ย จะอยู่บ้านหลังนี้ไปอีกกี่ปี หลวงตาว่าคงไม่ต่ำกว่า10 ปีแน่นอนแล้วโยมจะทะเลาะกับข้างบ้านไปเนี่ยตลอด10 ปีเลยเหรอโยมฮะ มันสร้างประโยชน์อะไรให้โยมบ้าง การทะเลาะกับคนอื่นเนี่ยมันทำให้โยมมีความสุขดีไหม มีไหม
ไม่มีครับ
แต่ถ้าจะให้ผมไปง้อขอคืนดีกับมันเนี่ย ผมคงทำไม่ได้หรอกครับหลวงตา
เอาอย่างนี้ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องขอคืนดี ขอเพียงแค่ว่าโยมลืมเรื่องที่ผ่านมาเท่านั้นก็พอ คิดซะว่าหลวงตาขอก็แล้วกันนะโยม ลองดูลองดู นะ ลองดู
ครับหลวงตา
ดีมากเจริญพรขออนุโมทนา ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่สนิทใจ แต่ต่อไปก็ชินไปเอง ขอแค่อย่างเดียวอย่าขุดคุยเรื่องราวในอดีตมาต่อว่ากันก็แล้วกันนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเลย มาเริ่มกันใหม่ ตกลงไหมโยม
ครับครับหลวงตา
ดีมากดีมากเอาละเดี๋ยวคุยกันต่อหลวงตาไปธุระก่อนนะ
ครับ
เจริญพร
หลวงตาว่าเขาสองคนจะคืนดีกันจริงๆเหรอครับ
ก็เสือบอกหลวงตาเองไม่ใช่เหรือว่า เขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ก็น่าจะเป็นคนประเภทเดียวกัน คุยกันรู้เรื่อง ที่ทะเลาะกันเนี่ยก็มาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆสาเหตุที่ไม่คืนดีกันก็คงจะเป็นเพราะทิฏฐินั่นแหละ
ทิฐิเหรอครับ
ใช่ทิฏฐิ อ่ะนนท์มีอะไรเลย
คือ ผมมีเรื่องจะมาปรึกษาหลวงตานะครับ เรื่อง เณรครับหลวงตา
เรื่องเณร
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว Protect Complete 12 ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
คือผมอยากจะให้หลวงตาอนุญาตให้เณรใช้อินเทอร์เน็ตได้เล่น Facebook ได้นะครับ คือผมคุยกับเณรแล้วเขาสัญญาว่าเขาจะใช้ในทางที่มีประโยชน์ครับหลวงตา
นนท์แน่ใจอ่ะ
แน่ใจครับหลวงตา
ถ้าอย่างนั้นหลวงตาจะลองคุยกับเณรเขาดูแล้วกัน
ขอบคุณหลวงตามากเลยครับ
เนน นี่มันอะไรกันมานั่งดูรูปผู้หญิงมันผิดศีลนะเนน
เนไม่ได้ดูนะครับเนเลื่อนมาเจอเฉยๆครับ
อ้าวก็เห็นอยู่
เนไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะครับเนเลยจะโพสต์คำสอนของหลวงตาที่พี่นนท์แนะนำครับ
ยังจะโกหกอีก หลวงตาเสียใจจริงๆที่สอนเนนแล้วไม่ได้อย่างที่คิด
หลวงตา
<laughs> เฮ้ย จริงเหรอวะ ลูกชายเองสอบตำรวจได้เหรอ
จริงสิวะแล้วลูกสาวเป็นไงแต่งงานยัง
โอ้ยนั่นลูกสองแล้ว
เลอ หน้าตาอย่างนั้นไม่น่าหาผัวได้เลยนะ
ใช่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 นี่แกพูดถูกเว้ย
เฮ้ยล้อเล่นนะเว้ยว่าแต่หลานเองผู้หญิงผู้ชายวะ
บรรยากาศมันน่าปิ้งย่างนะผมนะบาปกรรมน่ายอด
หลวงตาครับ ลุงเขาอ่ะก็คุยกันสนุกสนานดีนะครับ
มันกับเผือกมันบาปกรรมทำไม
ดีแล้ว
โอ้โหไฟคลุกดีจังเลยปิ้งย่างไหม
อ้าวเนน
โอ้สะบัดไขมันกระเด็นมาถึงนี่หน้าแทบหลุดเลยนะเนนนะ
เนน กดหลวงตาเรื่องอะไรอ่ะ
ก็หลวงตาไม่ให้เนนเล่น Facebook ไงครับพี่ยอดนะคม
อ๋อ โอ้โหหลวงตาครับ ผมว่าให้เนนเล่นไปแต่ครับแค่ Facebook ครับ ขนาดอาคมแก่จะตายอยู่แล้วยังเล่นเลยครับ
ฮะน้าคมเล่น Facebook ด้วยเหรอครับ
เล่นไฮไฟ มีเพื่อน200กว่าคนแล้ว
โอ้โห
ไอ้ยอด
ฮะ
พูดถึงไทยไฟไม่มีใครคุยกับข้าเลย
โอ้ยเรียกยังผิดเลยใครจะคุยกับแกวะโหเขาเรียกไฮไฟ
เหรอ
ฮิฟิ
คนละอย่างกันเหรอ
คนละอย่างครับ
เอาเฮ้ย ไปไหนอะ
วันนี้หวยออก ข้าจะตรวจหวยซะหน่อยเว้ย เฮ้ย ข้าให้เองเอาปะ
เราล็อกเองซื้อแล้ว
เฮ้ยเอาไปเถอะนะ
ไม่เอาของเอง
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก 322 922
เฮ้ย
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ ข้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เป็นยังไงนนท์ กินได้ไหมข้าวก้นบาท
ได้สิครับหลวงตา ข้าวก้นบาทของหลวงตาอร่อยเสมอครับ
ปากหวาน
นี่ใครเห็นเนนบ้างเนี่ยเนนไปไหนฮะ
เห็นเดินออกไปครับสงสัยคงไปแอบเล่นมือถือครับหลวงตา
ทั้งวันเลย
แอบเล่นมือถือ
ครับทั้งวัน
คงต้องดุกันจริงๆจังๆสักทีละ
ครับหลวงตา
มึงไม่สบายป่ะไอ้คม มึงกินข้าวในแก้ว
มันเห็นเป็นข้าวแล้วมันดูอิ่มดิ
แล้วมึงจะกินน้ำยังไง
เดี๋ยวเนี่ยตักอีกที
อิ่มแล้ว
สวัสดีครับแฟนคลับเนนทุกๆท่านวันนี้เนนตั้งใจจะมาถ่ายทอดสดเรื่องคำสอนของหลวงตาที่เนนได้เรียนรู้มาครับ แต่หลวงตาท่านไม่เข้าใจ เนนเลยต้องเลิกเล่นเฟซสักระยะหนึ่งนะครับ
เนน ทำอะไร
อุ๊ย คือ
หลวงตาถามว่าทำอะไรฮะ นี่มันไกลจากกรดเราตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
เนน แอบหลบมาเล่น Facebook Live ครับ
ฮะ ถึงขนาดหลบมาเล่นเลยเหรอฮะ เนน หลวงตาสอนแล้วไม่เชื่อหรือไง คงต้องทำโทษกันแล้วล่ะ เอามือถือมาให้หลวงตา
หลวงตาอย่าเอามือถือเนนไปนะครับ
นี่เดี๋ยวนี้เนนกล้าขัดคำสั่งหลวงตาเหรอฮะ
หลวงตาอย่าเอา
ไม่ให้ของข้าของข้าเอาไม่ให้เมื่อกี้เองบอกจะให้ข้าไง
เฮ้ยเอาของข้าขึ้นมา
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้บอกว่าไม่ให้เอาให้ข้าแล้วจะเอาได้ไง
เอามาเลยเอาขึ้นมา
โยมอะไรกันฮะ ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
โอ้นี่ หลวงตาครับไอ้เลวเนี่ยมันขโมยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของผมไปเนี่ย
ใครบอกเป็นของเองข้าเล็งไว้แล้วแต่เองมาแยกเอาไป
ตอนแรกแกไม่เอาแล้วไงพอถูกรางวัลที่หนึ่งแกก็เอาใช่ไหมเล่า
เองก็เหมือนกันพอถูกรางวัลเองจะไม่ให้ข้าแล้วใช่ไหม
ใช่เว้ยเอามาให้เอาขึ้นมา
เอาพอแล้วพอแล้วหยุดก่อนนะโยมนะ หยุดก่อนค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
หยุดทั้งหมดแล้วล่ะ เฮ้ย แกเป็นใครวะเข้าไปในบ้านข้าเนี่ย
แต่งตัวแบบนี้ดูก็รู้ครับว่าเป็นโจร
เฮ้ย โจร
เออ ลอตเตอรี่อยู่ไหน เอามา
สนับสนุนโดยกะทิอบควันเทียนตราชาวเกาะ
ไหน แกเก็บลอตเตอรี่ไว้ที่ไหน
โยมอย่าเอาของคนอื่นไปเลยนะมันไม่ใช่ของเรา
พระอย่าพูดมากได้ไหม เป็นพระก็อยู่ส่วนพระสิ เอ้าเฮ้ยโอ้ยเวรเอ้ยเดี๋ยวตำรวจก็แหกมาจนได้หรอก แกเก็บลอตเตอรี่ไว้ที่ไหน เป็นของของแกแกก็ต้องรู้สิวะ
มันหายไปแล้ว
หายเหรอถูก
เอ้า โยมโยม ขอละ อย่าทำร้ายคนแก่อีกเลย
เฮ้ย
โยม
จะบอกไม่บอก
ข้าเผาไปแล้วอะ
โอ้ยแก่เอ้ย
เดี๋ยว อย่าไปทำร้ายมันมันแก่แล้ว ลอตเตอรี่ที่แกอยากได้ อยู่นี่
เฮ้ยแกกลับมาทำไมวะ
เอาถ้าข้าไม่กลับเองก็ตายดิ
กลับมาก็ตาย
อย่านะโยม เดี๋ยว นนท์รู้ได้ยังไงว่าหลวงตาอยู่ที่นี่
โถไม่ใครจะไม่รู้ครับก็เนนะครับเปิด Facebook Live เราเลยรู้หมดเลยครับ อ๋อ กำลังขับรถไปทำงานครับ <laughs> คืนนี้เจอกันที่ทองหล่อ <laughs> รัก
ทำอะไรได้ยอด
กำลังเล่น Facebook อยู่นี่ไงคุยกับเพื่อนโอ้โหเอาโคเมยดูเนนทันสมัยมากเลยเดี๋ยวนี้เล่นแบบไลฟ์ด้วยโอ๊ะ
ไหนล่ะ
มึงต้องการอะไรจากเด็กวัดเนี่ย
พาเอามาไง คืนนี้จะเผาข้าวหลามกิน
มึงไม่สบายป่ะเนี่ย
เอานะ
โยมอย่าเอาของคนอื่นไปเลยนะมันไม่ใช่ของเรา
พระอย่าพูดมากได้ไหม เป็นพระก็อยู่ส่วนพระสิ
นี่ดิ
เบาๆช่วย
เฉยเสือ ฝากด้วยนะเสือประสานงานตำรวจในพื้นที่ให้ด้วย
ไปนี่ เดินไปดิ
ดีๆ
แกกลับมาทำไมวะ
ไม่มีอะไรหรอก พอดีลอตเตอรี่มันอยู่กับข้า ถ้าไม่ให้มันนะ เดี๋ยวก็ตายสิ
เฮ้ยถ้าข้าตาย เอ็งก็ได้ลอตเตอรี่ไปไง
ไอ้บ้า ถึงข้าไม่ชอบขี้หน้าเองนะ แต่ข้าก็ไม่อยากให้เองตายเว้ย
เฮ้ยขอบใจมากนะเว้ย
อ่ะนี่ของเอง
มันไม่ใช่ของข้า แต่มันเป็นของเราสองคน
จริงเนี่ย50 50
เห็นไหมล่ะโยมเห็นไหม ว่าการมีมิตรเนี่ยมันดีกว่าการมีศัตรูเป็นไหนๆนะโยมเห็นไหม นะ
ครับอาจารย์
เจริญพรอนุโมทนาด้วยนะ
ของเราสองคนของเราสองคน
หลวงตาครับ เนนขอโทษนะครับที่ไม่เชื่อฟังหลวงตา
เนน หลวงตาไม่ได้เรียกเนนมาตำหนิหรอก
อ้าวเหรอครับ
แต่ว่า หลวงตาอยากจะขอให้เนนช่วยสมัคร Facebook ให้หลวงตาหน่อย
อะไรนะ
บางครั้งหลวงตาก็ดุและเคร่งครัดเกินไป มันก็ถือว่าเป็นทิฏฐิอย่างหนึ่ง ตอนนี้หลวงตารู้แล้วว่า ของบางอย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นโทษ แต่ถ้าเราใช้มันอย่างมีสติ มันก็เป็นประโยชน์ได้มากเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นหลวงตาให้เนนเล่น Facebook ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ห้าม แต่มีข้อแม้ว่า ต้องเล่นต่อหน้าหลวงตาเท่านั้นนะ
ครับหลวงตา
ลงมาก่อน
ไปฉันจะอยากตาย
โยม ทำไมโยมคิดสั้นแบบนี้ล่ะฮะ
ไม่จริงใช่ไหมบิ๊ก
พาลูกน้าออกไปดีกว่า ผู้ชายเขาไม่ต้องการแล้ว ก็น่าจะรู้ตัว
พ่อช่วยดาวด้วยนะ อย่าให้บิ๊กไปนะพ่อ
เฮ้ยอาคมฮะ ไอเสือมาส่งอะไรของมันวะ เฮ้ย หรือว่าไอเสือจะส่งยา